สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้เป็นซีรีส์วาสนาพื้นดวงชะตากำเนิดทั้งชีวิตของคนราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูนะครับสามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ดีมาทำค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับซีรีส์วาสนาพื้นดวงชะตากำเนิดทั้งชีวิตเนี่ย ไม่ใช่แค่ราศีหรือลัคนาเท่านั้นนะครับแต่มันบ่งบอกถึง ผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์คนที่เกี่ยวพันกับชีวิตของเรานะครับควรคบคนแบบไหนควร ใครที่จะมาช่วยเหลือเราอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับและนอกจากนี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าจะมีคลิปหน้านะครับที่เป็นซีรีส์ เดียวกันเนาะก็คือการงานการเงินความรักโชคลาภความสำเร็จรวมถึงอุปสรรคศัตรูโรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ยนะครับต่อด้วยยังไงก็ติดตามซีรีส์อื่นๆด้วยนะครับ เป็นพื้นดวงชะตาแบบภาพรวมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ดูดวงใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งนั่นเอง ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับด้วย คลิปพื้นดวงวาสนากำเนิดเนี่ยนะครับด้วย สัญลักษณ์ของเราก่อน เราต้องตีปริศนาสัญลักษณ์ให้ได้ก่อนแล้วเราจะรู้ว่าตัวตนเราเป็นแบบไหนนะครับหมายความว่าอะไร ธนูเนี่ยเป็นราศีที่แปลก สังเกตดูว่าเป็นคนครึ่งม้ามันไม่มีอยู่จริงนะครับมันเป็นเซนทรอหรือเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไร เป็นลักษณะของคนครึ่งม้านั่นแหละเนาะทีนี้มันมีสัญลักษณ์สำคัญคือมันไม่ใช่นัยสำคัญมากเท่ากับตัวนี้ก็คือธนูเนี่ยก็คือราศีธนูนั่นแหละนะครับแต่เขาไม่เอาเซนทอร์เห็นไหมเขาเอาคำว่าธนูมาเป็นราศีดังนั้นเนี่ยตัวนี้บ่งบอกนัยสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เอาปริศนามี2อย่างเอาพูดง่ายๆราศีนี้สังเกตดูไหมว่าทำไมถึงเป็นคนครึ่งม้า ทำไมไม่เป็นม้าหรือเป็นคนไปเลยแล้ว โก่งคันธนูอะไรแบบนี้คือม้าจะโก่งคันธนูก็แปลกประหลาดเนาะก็เลยกลายเป็นคนโก่งคันธนูที่เป็นครึ่งม้าแต่มันมีนัยสำคัญว่าทำไมต้องเป็นครึ่งเพราะหมายความว่าการที่ราศีธนูเนี่ยเป็นอะไรที่ มันเป็นราศีปลายธาตุ ไฟใช่ไหมครับปลายธาตุไฟ หมายถึงไฟที่กำลังจะมอดแต่ก็ยังไม่มอดหมายถึงมีกำลังน้อยคือจับทิศจับทางจับหลักยากเพราะอะไรไหมครับ ราศีธนูคือสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือคนโก่งคันธนูธนูเนี่ยไม่ได้สำคัญอยู่ที่ธนูแต่อยู่ที่ลูกธนูนะครับแต่เขากำลังง้างหมายความว่า มันยังสำเร็จก็ได้จะยังไม่สำเร็จก็ได้หมายถึงการเริ่มต้นก็ได้นะครับคือการง้างหมายถึงการเริ่มต้นที่จะโกออกไปดังนั้นเนี่ย รับอิทธิพลของดวงโลกมานะครับด้วยภพสุภะสุภะหมายถึงอะไรเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปด้วยสุภะหมายถึงต่างประเทศนะครับคนธนูเนี่ย มี คืออย่างนี้พื้นฐาน based on ที่เรียนอันดับแรกเลยนะครับพอรู้จาก symbol ลักษณะ โลโก้แล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าคนธนูเนี่ยเป็นภพสุภาของดวงโลกคือต่างประเทศหมายความว่าคุณไปได้ดีต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศคำว่าต่างถิ่นต่างแดนหมายถึง ประเทศไทยนี่แหละแต่อยู่ไกลจาก ตัวที่เราเกิดเอาตัวเองเกิดนะครับอย่างเช่น คุณเกิดกรุงเทพแปลว่าคุณจะต้องไปได้ดีที่เหนือ อีสานใต้แต่ไม่ใช่กลางนะครับคือเขาเรียกว่าคือต่างถิ่นของประเทศ ขอโทษครับต่างถิ่นของทางโหราศาสตร์คืออะไรตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจแต่ผมพอตกผลึกได้แล้วว่าคำว่าต่างถิ่นของ คือเราต้องเก็ตคำว่าต่างถิ่นก่อนคำว่าต่างถิ่นถิ่นหมายถึงถิ่นที่อยู่ก็กลายเป็นว่าการกินต้องต่างกัน จากตัวเราอย่างเช่นคุณเกิดภาคกลาง อาหารอีสานก็คือพวก ส้มตำลาบน้ำตกอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบว่ารสจัดๆอะไรแบบนี้นะครับแกงอ่อมแกงอะไรก็ว่าไปเนาะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ อาหารการกินที่ต่างกันนี่คือต่างถิ่น2สิ่งแวดล้อมต่างกัน ภาคกลางกรุงเทพเนี่ยเป็นพื้นที่ราบไม่มีภูเขาดังนั้นเนี่ย อีกหนึ่งจุดก็คือภูมิประเทศเนี่ยครับที่ต่างจาก กรุงเทพก็คือมีภูเขา คือภาคอื่นมีภูเขาหมดเลยครับยกเว้นภาคกลางนะครับเป็นที่ราบลุ่มเนาะถึงมีภูเขาก็เนินเล็กๆอันนี้เขาเรียกว่าเนินไม่ได้เรียกว่าภูเขานะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการที่คำว่าต่างถิ่นจะพูดถึงอะไรภาษาใช่ไหมครับที่เราเด่นชัดคือภาษาภาษาหมายถึงพูดฟังไม่รู้เรื่องอ่ะเฉพาะฉันฟังกลางพูดกลางแต่ว่าพอมาพูดภาคเหนืออะไรเจ้าเจ้าเนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับหรือจะมาพูดแบบ อีสานเนี่ยภาษาอีสานเนี่ยก็งงไม่เข้าใจภาคใต้ยิ่งแล้วใหญ่ไม่รู้เรื่องเลยอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย นี่แหละคืออุปสรรคหมายถึงต่างถิ่นนั่นเองคำว่าต่างถิ่นหมายถึงอุปสรรคเราจะต้องเข้าไปอยู่สังคมใหม่ๆพูดง่ายคุณต้องอยู่ในสังคมใหม่ๆนะครับถ้าคุณเลี่ยงที่จะไปอยู่ต่างประเทศถ้าต่างประเทศคือจบเลยนะครับคือไม่ต้องพูดอะไรแล้วถูกไหมแต่อันนี้อธิบายคำว่าต่างถิ่น แต่ต่างประเทศจะดีกว่านะครับบอกเลยว่าต่างประเทศดีกว่านะแต่ถ้าเผื่อเลือกไม่ได้ที่จะไปต่างประเทศอย่างเช่นเงินทุนไม่พอ ภาษาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีญาติไม่อะไรโอเคก็ต่างถิ่นอย่างที่บอกไปเนาะ พิจารณาต่างถิ่นแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับส่วนมากเท่านั้นนะครับคือให้ร้อยละ90ถึง99เลยแต่อีก 1% หรือ 10% เนี่ยคือจะต้องอยู่ถิ่นที่เกิดเพราะว่ามันต้องมีดวงดาวสถิตด้วยนะครับดูดวงดาวนะดวงดาวเนี่ยจะเป็นตัวบอกนะครับก็คือภพพันธุนั่นเอง เนาะเดี๋ยวว่ากันทีนี้ ราศีธนูอ่ะจะมีดาวดวงเดียวกันคือราศี มีนที่เป็นภพ พันธุใช่ไหมครับพันธุก็คือตัวเดียวกันก็คือราศีมีนก็คือราศีวินาศของดวงโลกก็แปลว่าต่างถิ่นอีกนะครับดังนั้นเนี่ยคนธนูกับคนราศีมีน2ราศีนี้คือดาวพฤหัสบดีปกครองนั่นแหละมีอยู่2ราศีนี้แหละ หมายถึงไปได้ดีต่างถิ่น นะครับเพราะการงานของคุณเนี่ยบ้านอยู่ต่างถิ่น คือราศีมีนบ้านอยู่ต่างถิ่นคือคนราศีธนูมักเป็นคนที่แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะมักเป็นลูกครึ่งหรือเป็นคนที่มาจากต่างประเทศครับ อย่างเช่น BKPN ที่เป็นคนไต้หวันนะครับไม่ใช่คนไทยเนี่ยเขาก็เป็นคนลัคนาธนูนะครับเห็นไหมเขาหมายความว่าบ้านหรือครอบครัวหรือเผ่าพันธุ์วงตระกูลของเขาเนี่ยเป็นคนต่างถิ่นเห็นไหมครับหรือต่างประเทศไปเลยนะครับประมาณนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อบ้านเขาอยู่ที่นู่นตัวตนก็ต้องไปอยู่ที่นู่นเห็นไหมครับเขาจะ go inter เห็นไหมต่อให้เขามาอยู่ประเทศไทยเขายัง go inter กลับไปที่นู่นเห็นไหมครับมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าเขาไปได้ดีต่างถิ่นนั่นเองเห็นยังครับหรือมาอยู่ที่ประเทศไทยเขาก็มีครอบครัวเห็นไหมครับมีครอบครัวของเขาเองแต่ว่าด้วยดวงดาวการงานอาจจะบังคับให้เขาต้องกลับไปถิ่นที่เกิดก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วเขาชื่อเสียงดังกว่าอยู่ที่นี่เห็นไหมครับประมาณนี้เนาะทีนี้ นี่แหละคือจุดหนึ่งจุดสำคัญต้องขออภัยที่เอ่ยชื่อเนาะแต่ว่าเราจะได้เก็ตกันเข้าใจวิธีคือเอาเขาเป็นครูเป็นการศึกษานั่นเองเนาะทีนี้เดี๋ยวผมลืมข้ามไปตรงที่ว่าทำไมต้องเป็นคนกับม้าที่มันอยู่ด้วยกันเป็นร่างเดียวกันเนี่ยง่ายๆทำไมถึงเป็นสัตว์แปลกประหลาดที่โผล่มาจากวรรณนิยายจากนิยายนวนิยายต่างๆเนาะหรือเป็นลักษณะของการเทพปรำปราคืออย่างนี้เซนทอร์เนี่ยมันเกี่ยวพันกับคันธนูก็คือการที่ เหมือนสองเผ่าพันธุ์เหมือนสองอะไรที่คนละขั้วเลยคือเขาเรียกว่าต่างเจนต่างขั้ว ต่าง อะไรก็ได้แต่มาอยู่ด้วยกันได้นะครับ สุภาพหมายถึงความสุขหมายถึงการอยู่ร่วมกันหมายถึงคนส่วนรวมอะไรแบบนี้ก็ได้ก็หมายความว่า หมายถึงระดับโลกนะหรือระดับประเทศนะมันหมายถึง ศาสนา อะไรแบบนี้แล้วก็เป็นลักษณะของตำรับตำราการเรียนการศึกษาอะไรประมาณนี้ครับการสำเร็จก็หมายความว่าการอยู่ร่วมกันได้การปรองดองกันได้ระหว่างการที่ไม่เข้ากันแต่อยู่ด้วยกันได้คือความสามัคคีกันพูดง่ายๆก็คือศาสนาที่เป็น จุดหลอมรวมหรือพระมหากษัตริย์ก็ได้นะครับหมายถึงจุดรวมของคน คือราศีธนูเป็นจุดรวมแต่ราศีมีนเป็นราศีแตก กระจายออกไปแล้วดีนะไม่ใช่เสียนะครับคือภพวินาศหมายถึงการแตกแยกแล้วรวมกัน อีกครั้งหนึ่งมีอำนาจในการรวบรวมเข้ามาคือเขาเนี่ยต้องแตกแยกหรือ กระจัดกระจายกันออกไปแต่เขาจะรวบรวมเข้ามาได้อีกทีหนึ่งอันนี้คือราศีมีนแต่คนราศีธนูเนี่ยโกอย่างเดียวเลยครับ เหมือนลูกธนูเนี่ยที่ยิงไปแล้วไม่มีวันกลับมานะครับดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ดวงดาวกำหนดด้วยเนาะก็คือดาวพฤหัสบดีนะไปดูในดวงชะตาว่าของเราอยู่ที่ไหนนะครับก็จะเป็นตัว ตัดสินว่าเราควรจะอยู่ถิ่นที่เกิดหรือไปได้ดีถิ่นอื่นนั่นเองนะ ทีนี้เรามาดู นานละนะครับ ใช้เวลากว่าเพื่อนเลยทีนี้เรามาดู ผู้ช่วยเหลือของคุณคือใครคุณเป็นราศีธาตุไฟแปลว่าผู้ช่วยเหลือของคุณจะต้องเป็นราศีธาตุไฟทั้งนั้น จะไม่ทำลายคุณนะครับก็คือราศีที่เป็นไฟคืออะไร เมษ เมษคือต้นธาตุไฟ สิงห์คือกลางธาตุไฟและธนูคือปลายธาตุไฟสังเกตดูว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมไอ้ผมไปยืมวิชาโหราศาสตร์จีนมานะครับแต่ในทางไทยก็บอกเขาเรียกว่าตรีโกณธาตุนะครับคือรวบธาตุเดียวกันจะไม่ทำลายกันมันจะเกื้อกูลกันนะครับคืออย่างนี้ เขาเรียกว่าฮะกันทางจีนเขาเรียกว่าฮะกันนะครับดาวที่ไม่ใช่สินักกษัตริย์หรือราศีที่อยู่นับไป5นะครับนับจากตัวเองไป5ดูนะ ราศีธนูอยู่ที่ไหน อันนี้ชาร์ตมันมั่วหน่อยนะครับก็เลยงงนิดนึงนี่ตัวเราอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับนับไป5ใช่ไหม1 2 3 4 5ตามจริงเนี่ยมาสลับกันก็คือราศีเมษนั่นเองเนาะราศีเมษคือต้นธาตุไฟนะครับก็คือชี้ตรงนี้แล้วกันแต่ตามจริงเขาอยู่ตรงนี้นะ เมษเนี่ยหมายถึงภพพันธุก็คือนี่ไง ไม่ใช่สิขอโทษครับหมายถึงปุตตะปุตตะหมายถึงบุตรหลานบริวารนะครับหมายถึง สิ่งใหม่ๆหมายถึงภาวะอารมณ์หมายถึงการดื่มฉลองความสำเร็จ ไม่ใช่ความสำเร็จขออภัยหมายถึง สิ่งที่มันดีต่อใจนะครับคือเอางี้ชีวิตนี้ชาตินี้คุณจะมีความสุขแค่ไหนอยู่ที่ราศีเมษดูดาวครับดาวที่อยู่ในราศีเมษถ้าเป็นดาวศุภเคราะห์หรือเป็นดาวที่ไม่ถูกเบียนด้วยดาวบาปเคราะห์ก็จะทำให้ชีวิตนี้มีความสุขมากแต่ถ้าใครมีดาวบาปเคราะห์หรือมีดาวเบียนก็ทำให้ชีวิตนี้รุ่มรุ่มดอนดอนมีความสุขบ้างทุกข์บ้างแล้วแต่ดวงดาวเนาะแล้วก็ใครมีดาวศุภเคราะห์ก็ถือว่าตั้งครอบครัวได้ง่ายมีความสุขในเรื่องของครอบครัวดีนะครับแต่ถ้าใครที่มีดาวบาปเคราะห์หรือเป็นดาวที่ทำร้ายเนี่ย ก็จะเหมือนกับแบบสร้างครอบครัวยากมีครอบครัวก็แตกแยกอย่างเช่นดาวที่อังคารใครมีนะแตกแยกครอบครัวคือเขาเรียกว่า อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ดาว แตกแยกทางครอบครัวอะไรประมาณนี้ทีนี้เรานับไปอีก5 1 2 3 4 5ก็คือราศีสิงห์นะครับเป็นกลางธาตุอันเนี้ยโอ้โหไฟเสถียรมากหมายถึงความร้อนหมายถึงอาทิตย์หมายถึงความเป็นผู้นำทีนี้ อาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นภพสุภะของคนราศีธนูใช่ไหมครับคือคุณเนี่ยเป็นราศีปลายธาตุมันอ่อนต้องเอา ไฟจากอาทิตย์ที่ร้อนแรงเนี่ยหรือชื่อเสียงเนี่ยนะครับชื่อเสียงเป็นตัวกำหนดให้คุณยิ่งไปไกลนะครับสังเกตดูไหมคนเราจะรวยไม่รวยอยู่ที่ชื่อเสียงถ้ายิ่งชื่อเสียงสูงยิ่งชื่อเสียงที่ดังยิ่งชื่อเสียงเหมือนดาราครับยิ่งดังก็ยิ่งหาเงินได้ง่ายยิ่งมีเงินง่ายยิ่งรวยไวใช่ไหมครับคนถึงปรารถนาชื่อเสียงก่อนอันดับแรกมันคือตัวตนคืออีโก้ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องหาความเป็นอีโก้และตัวตนให้เจอเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับมันหมายถึงเอกะตัวโดดตัวเด่นเนี่ยนะครับถ้าตัวเองโดดเด่นแล้ว เงินจะตามมาชื่อเสียงจะตามมาความสุขสบายจะตามมาทุกอย่างจะตามมาอาทิตย์เนี่ยคือความสำเร็จนะครับคืออันนี้คือเกร็ดเคล็ดเลยนะครับที่คนอื่นรับรองไม่พูดอย่างนี้นะครับเนี่ยก็ให้ไปแล้วเนาะ และราศีสิงห์หมายถึงสุภะต่างประเทศ ด้วยนะครับประมาณนี้ทีนี้ของคนราศีธนูนะทีนี้หมายความว่าอะไร สุภะปุตตะก่อนนะครับปุตตะราศีเมษก่อนอันนี้คืออย่างนี้เราต้องอธิบายว่าผู้ช่วยเหลือของเรามี2ประเภท1คือดึงเราขึ้น อีกประเภทหนึ่งคือดันเราขึ้นนะครับราศีที่ดันเราขึ้นคือราศีเมษนะครับเป็นบุตรหลานบริวารนะครับ บุตรหลานบริวารหมายถึง คนที่เป็นมือทำให้เรา คือเราอ่ะใครคือราศีธนูใครที่เป็นเจ้าของกิจการ stable แล้วมี แค่นี้นะมีกงสีมีอะไรที่หมายถึงความมั่นคงระดับหนึ่งแล้วอะให้เลือกคนราศีเมษหรือเอาลัคนาเมษก่อนถ้าไม่มีเวลาเกิดเอาราศีเมษได้นะครับจะเป็นคนส่งเสริมให้คุณเป็นคนดันคุณขึ้นนะครับให้คุณไม่ต้องเหนื่อยมากเพราะอะไรถ้าคุณทำตัวคนเดียวโอ้โห เหนื่อยชีวิตนี้ไม่มีใคร support คน support หมายถึงบุตรหลานก็ได้นะครับบริวารก็ได้นะ บริวารหมายถึงลูกน้องอ่ะจะเป็นคนดันเราขึ้นทำให้เราเหนื่อยน้อยลง มีไอดอลท่านหนึ่งนะครับที่แบบ เขายกย่อง ลูกน้องของเขาเพราะเขาได้ดีทุกวันนี้เขาให้สัมภาษณ์ทางสื่อเลยว่าเขามีวันนี้ได้เพราะลูกน้องถ้าไม่มีลูกน้องเขาไม่ยืนจุดนี้ได้นะครับแล้วเขาก็จะแบบว่าทำดีกับลูกน้องคือหมายความว่า อย่าไปรังเกียจคนที่ต่ำกว่าเราเราคนที่คบคนที่ต่ำกว่าด้วยเพื่อเขาดันเราทำให้เราเหนื่อยน้อยลงแล้วก็พยายาม ยกย่องชักชูเขาด้วยเพราะว่าเขาคือคนที่เป็นมือทำให้เราอย่างเช่นเรารวยแล้วแต่เราจะลงไปทำเองไหมครับถูกไหมเราทำเองไม่ได้ในเมื่อ เราก็จ้างลูกน้องไงแล้วเราต้องดีกับลูกน้องก่อนอยากได้อยากมีต้องรู้จักให้ก่อน ให้ลูกน้องอิ่มให้ลูกน้องสบายแล้วลูกคำว่าสบายไม่ได้แปลว่าให้เขาสบายนะแต่หมายความว่าให้เขาไม่เดือดร้อนนะครับ support เขาแล้วเขาก็จะมา support เราอีกครั้งหนึ่งคือพูดง่ายว่าใจแลกใจถ้าเราคือเราต้องใช้ตรรกะนิดนึงนะคำพูดของผมเนี่ยมันเป็นดาบสองคมมันเป็น สองแง่สองมุมให้เราไม่ได้คำว่าให้ลูกน้องสบายไม่ได้แปลว่าเลี้ยงให้สบายแต่หมายความว่า support เขา นะครับทีนี้เขาก็จะเข้ามา support เรานะครับ การให้ก็จะเป็นคนได้รับนะครับดังนั้นเนี่ยให้ลูกน้องดีลูกน้องก็จะทำให้ดีกับเรานะครับแม่ผมจะสอนเสมอว่าถ้าเผื่อเราดีกับลูกน้องลูกน้องก็จะทำดีให้กับเราเหมือนบางทีอ่ะแบบทำไม่ดีหรือบางคนก็แกล้งบางคนก็แบบ ทำอะไรไม่ดีกับเราทำให้เราแบบไม่ ไม่ได้รับผลที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าแม่กับพ่อเขาก็ทำการค้าอยู่นะครับก็เลยต้องอย่างเงี้ยแหละก็จะมี mindset แบบนี้นะครับใครเป็นนักธุรกิจก็จะรู้นะครับอย่าเอาเปรียบลูกน้องเพราะการเอาเปรียบเขาก็จะเอาเปรียบเราเหมือนกันเนาะขโมยอะไรเงี้ยครับต้องระวังเนาะแต่เป็นดาบสองคนนะสังคมนะถ้าเราไม่คือเขาเรียกว่าปกครองลูกน้องไม่ดีนะครับแต่นักบริหารจัดการคือคุณคือคนนักจัดการบริหารพระดาวพฤหัสบดีเด่นอยู่แล้วแต่ระวังใจอ่อนเกินไปก็จะถูกหลอกได้ง่ายนะครับ ทีนี้ รู้จัก balance ให้เป็นด้วยนะครับตาชั่งอย่าเอียงคือเอียงที่ดีนะแต่ดีก็ไม่ใช่นะครับคือดาวพฤหัสบดีหมายถึงทางธรรมไม่ใช่ทางโลกถ้าคุณเอียงไปทางดีเกินไปเนี่ยมันแปลว่าทางธรรมไม่ใช่ทางโลกทางโลกคุณต้องพยายามกลางๆหรือไม่ก็มาทางโลกมากกว่านิดนึงอันนี้ได้นะครับต่อไปราศีสิงห์เนี่ยคือสุภะหมายถึงอะไร ผู้ใหญ่ช่วย ผู้ช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์นะครับประมาณนี้นะครับหมายถึงคนดึงเราขึ้น เราจะเหนื่อยน้อยลงเพราะมีคนดึงขึ้นแต่ถ้าเผื่อไม่มีคนดันมันก็เหนื่อยอยู่2คนนะแต่ถ้าเรามีคนดันแล้วมีคนดึงด้วยโอ้แป๊บเดียว success เลยถูกไหมครับพอเข้าใจภาพชัดเจนใช่ไหมที่ผมพูดเนาะดังนั้นเนี่ยคุณไปได้ดีต่างถิ่นควรคบคนราศีสิงห์เข้าไว้นะครับลัคนาก่อนนะลัคนาสิงห์ถ้าไม่มีให้เอาราศีสิงห์เพราะว่าเขาจะช่วยเหลือได้เขาคือผู้ที่สำเร็จ success กว่าคุณนะครับมันจะดึงดูดเอาคนเหล่านี้เข้ามาทำให้ เขาอะ ดึงเราได้เนาะดึงเราขึ้นหรือช่วยเหลือเราได้ในต่างถิ่นต่างแดนนั่นเองโดยเฉพาะคนธนูเนี่ยไปได้ดีต่างถิ่นพบสุภาก็คือราศีสิงห์นะครับคือเราไม่จำเป็นต้องตอบแทนเขาเพราะว่าราศีสิงห์คือเขา stable แล้วเขาอยู่เหนือเราแล้วนะครับแต่คนเมษเนี่ยเราต้อง support เขาอย่างเช่นเป็นลูกน้องบริวารเราก็ต้องจ่ายเงินเขาใช่ไหมครับแต่อันนี้คือทำดีต่อใจเขาก็พอแล้วเพราะผู้นำเนี่ยคือคนที่เขาไม่ต้องการให้คุณมา support อะไรเขาหรอกแต่เขาต้องการความสรรเสริญเยินยอเขาต้องการคนที่แบบว่าอยู่พวกเดียวกับเขาอะไรประมาณเนี้ยขอแค่นี้พอดังนั้นเนี่ยก็แค่นั้นเองนะครับประมาณนี้เนาะเนี่ยคุณต้องเข้าใจรูปแบบก่อนแล้วคุณจะเข้าหาคนที่ถูกแล้วเขาก็จะช่วยเหลือคุณได้ทีนี้เดี๋ยวมันไม่จบเราไปต่อเกณฑ์ลัคนาหรือราศีนะครับไม่ยากเนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังชัดๆง่ายๆ นับจากตัวเองไป4ราศีนะครับ เริ่มต้นที่ธนูใช่ไหม1 2 3 4คือราศีมีนนะครับหมายถึงพันธุบ้านรถที่ดินอสังหาครอบครัวนะครับเดี๋ยวเอามาพูดกันแจกแจงอีกทีหนึ่งนับไป4 1 2 3 4คือเมถุน คืออันนี้คือของคุณเนี่ยปลายธาตุไฟปลายธาตุน้ำปลายธาตุลมปลายธาตุลมหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญาหมายถึงมันจะมี2กรณีด้านของความรักคือ emotion อารมณ์และก็ด้านของการงานคือหุ้นส่วนนะครับเดี๋ยวพูดกันอีกทีนับไป4 1 2 3 4ราศีกันคือปลายธาตุดินนะครับเห็นไหมครบธาตุเลย มันก็คือเกื้อกูลราศีและลัคนานั่นเองนะคือครบธาตุดินน้ำลมไฟนะครับดิน ปลายธาตุตัวนี้คือจุดที่หมายถึงการงานนะครับงานจะทำให้เกิดความมั่นคงเล็งมาที่ราศีมีนนะครับหมายถึง งานดีเงินดีความมั่นคงก็มีงานไม่ดีเงินไม่มีความมั่นคงก็ไม่มีเห็นไหมครับนะทีนี้เรามาดูราศีแรกก็คือราศีมีนภพพันธุหมายถึงครอบครัวมนุษย์เราเนี่ยต้องการความมั่นคงชนิดหนึ่งคือพ่อแม่ลูกคือครอบครัวใช่ไหมครับอันนี้เอาถึงลักษณะของสถาบันครอบครัวก่อน พ่อแม่ตัวเราหนึ่งครอบครัว ตัวเรากับคู่ครองมีลูกก็อีกหนึ่งครอบครัวเป็นสองครอบครัวโดยมีตัวราศีธนูคือตัวเราเป็น โซ่ที่คล้องระหว่าง สองครอบครัวและเป็น3เจนพ่อแม่เราเป็น1เจนตัวเรากับคู่ครองเป็นเจนที่2และก็ลูกเราเป็นเจนที่3ดังนั้นเราอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเห็นไหมครับเป็นห่วงโซ่คล้องไว้ทั้ง3เจนเห็นไหมครับเนี่ยคือจุดตรงกลางก็คือพันธุหมายถึงครอบครัวนั่นเองทีนี้บ้านรถที่ดินอสังหา เราทำงานทุกเดือนเพื่อให้ได้เงิน 1 ปีหมายถึงว่าครบรอบ1ปีก็เก็บสะสมกันได้1ก้อนเนี่ยคือพันธุแล้วก็เอาไปดาวบ้านดาวรถดาวที่ดินก็คือพันธุหมายถึงครอบครัวหมายถึงที่มัน stable หมายถึงหลักทรัพย์หลักฐานเรานั่นเองนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของถิ่นที่เกิดด้วยอย่างที่บอกไปเนี่ยคุณจะไปได้ดีต่างถิ่นหรือไม่ดีต่างถิ่นอยู่ที่ราศีมีนนะครับเห็นไหมก็ดูที่ราศีมีนว่าราศีมีนเนี่ยดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ที่ไหนเราก็ต้องตามไปเพราะว่ามันคือดาวดวงเดียวกัน นะครับบ้านกับตัวเราอยู่ที่เดียวกันนะครับประมาณนี้ ทีนี้หรือครอบครัวนั่นเองนะครับคืออาจจะได้ย้ายตามครอบครัวไม่ได้ย้ายตามตัวเราเองหรอกไม่ได้ย้ายตามอะไรหรอกนะครับแต่ว่ามันคือย้ายตามครอบครัวนะครับคนธนูนะทีนี้ มีดาวดวงใดสถิตในราศีธนูราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ยมีดาวบาปเคราะห์หรือสุภเคราะห์ คู่มิตรหรือคู่ศัตรูอย่าลืมดาวเล็งด้วยนะครับที่ในราศีกันนะครับมันจะทำร้ายราศีมีนหรือเปล่านะครับก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าการงานไม่ดีเล็งมาเนี่ย ก็ยากที่จะมีครอบครัวหรือครอบครัวมีก็บ้านแตกสลายขาดถ้ามีดาวอาทิตย์อังคารอยู่เนี่ยนะครับเพราะว่ามันหมายถึงการปะทะชนนะครับการที่มีความคิดที่แตกแยกกันอะไรประมาณนี้ทีนี้ นับไปก็จะเป็นราศีเมถุน นะครับคือโชคดีตรงที่ราศีธนูเป็นราศีปลายธาตุเนี่ยมันจะมี ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับจะเป็น4ทางเนี่ยนะครับเป็นราศีปลายธาตุเนี่ยดินน้ำลมไฟเนี่ยหมายถึง เขาจะไม่ทำร้ายกันนะครับดาวพฤหัสบดีคือดาวตัวตนกับดาวพันธุก็คือครอบครัวเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันแล้วก็คู่ครองกับ การงานเป็นดาวดวงเดียวกันเห็นไหมครับไม่ทำร้ายกันพุธกับพฤหัสเนี่ยไม่ใช่คู่มิตรคู่อะไรเลยแต่เป็นคู่คิดคู่สติปัญญาไม่ทำร้ายกันเพราะเป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่หมายถึงความคิดอันนึงหมายถึงการเก็บประสบการณ์ดังนั้นเนี่ยมันก็ดีทั้งคู่เลยเห็นไหมครับการเป็นว่าไม่ทำร้ายกันถือว่าเป็นโชคดีของคนราศีปลายธาตุนะครับนอกนั้นเนี่ยเขาจะมีแฝงเรือนที่มันไม่ดีมาด้วย1เรือนนะครับก็เอาไว้ ไม่พูดถึงแล้วกันเดี๋ยวจะงงทีนี้ ราศีเมถุนเนี่ยเป็นราศีคู่ครองหมายถึง ครึ่งหนึ่งของชีวิตด้านของความรัก emotion ก็หมายความว่าเรามีความ emotion หมายถึงความเหงาความสะท้อนความเป็นตัวตนของเราออกมาเพียงลำพังเพียงคนเดียวใช้ชีวิตแบบลำพัง อาจจะมีเพื่อนก็จริงนะแต่หมายถึงว่าชีวิตส่วนตัวมีแค่คนเดียว นะครับแต่พอมีคู่ครองปุ๊บหมายถึงโลกอีกใบหนึ่งเข้ามาในชีวิตเราหมายถึงครอบครัวของทางเขาหมายถึงชีวิตไลฟ์สไตล์ของคู่ครองเราเข้าไปเกี่ยวข้อง อย่างเช่น คู่อยากไปดูหนังอดีตก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยคือหมายความว่าเราต้องถูกลากไปปฏิสัมพันธ์ด้วยกับทางเขากลายเป็นว่าอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตก็เป็นการเติมเต็มชีวิตของเราให้มากขึ้นให้เป็นอีกโลกใบหนึ่งให้มีสีสันมากขึ้นอะไรก็ว่าไปนะครับนี่คือ emotion ด้านหลังของ emotion แต่อีกด้านหนึ่งคือด้านของ ส่งเสริมด้านของการงานก็คือ partner หรือหุ้นส่วนอย่างเช่นสมมติง่ายๆเราจะทำธุรกิจหนึ่งที่มีเงินทุน1ล้านบาทแต่เรามี 500,000 ทำไงล่ะไม่ครบอ่ะเราก็ต้องหาหุ้นส่วนใช่ไหมครับแล้วตกลงสัญญาการทำสัญคือมันแปลว่าพันธสัญญาที่ทำร่วมกันนะครับ ก็ผูกมัดกันก็คือหมายความว่าหุ้นส่วนก็ หาหุ้นส่วนมาเติมเต็มอีก 500,000 ก็กลายเป็น1ล้านอ่ะครบโปรเจกต์ทำงานได้ถ้าไม่งั้นงานเราก็ไม่รันต่อแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วอะไรประมาณนี้นะครับหรือจบตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ ดังนั้นเนี่ยหุ้นส่วนคือส่วนเติมเต็มอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตด้านของการงานนะครับเราจะมี2ส่วนส่วนใหญ่นั่นแหละครับคือชีวิตส่วนตัวก็คือคู่รักด้วยรวมคู่รักด้วยมันคือชีวิตส่วนตัวหรือ emotion แล้วก็ ส่วนเติมเต็มอีกส่วนหนึ่งคือหุ้นส่วนครับ นะครับเป็นลักษณะของการงานเพราะงานก็คืออีกส่วนหนึ่งที่เราใช้ชีวิตกับมันเยอะมากนะครับหลังจากงานก็คือคู่ครองเห็นไหมครับมันจะมีแค่2ส่วนเท่านั้นนะครับประมาณนี้เนาะทีนี้ไปดูว่ามีดาวบาปเคราะห์สุภเคราะห์หรือดาว คู่มิตรคู่ศัตรูอยู่ในราศี นี้ด้วยนะครับก็จะหมายถึงทำลายตัวเราหรือเปล่าคู่ครองจะอยู่รอดฝั่งไหมหรือจะเป็นลักษณะของการที่จะต้องเป็นคู่ผ่านคู่ผ่านแล้วผ่านอีกอยู่นั่นแหละนะครับกลายเป็นว่าไม่สมหวังก็มีอะไรเงี้ยก็ต้องไปดูเนาะเพราะว่าจับหลักจับฐานค่อนข้างยากเพราะเป็นราศีปลายธาตุนะครับต่อไปราศีกันราศีสุดท้ายนะครับที่หมายถึงการงานโอ้24นาทีแล้ว การงานเนี่ยจะส่งเสริมให้เกิดความมั่นคงเกิดเงินเกิด เห็นไหมครับความมั่นคงเนาะดังนั้นเนี่ย ถ้างานดีมีดาวสุภเคราะห์ช่วยเหลือกันก็มั่นคงง่ายสร้างหลักฐานได้ง่ายนะครับ มีครอบครัวมีความสุขแต่ถ้าเผื่อมีดาวบาเคราะห์เล็งกันเนี่ยโอ้โห บ้านแตกสาแหรกขาดคบกับใครก็ต้องหย่าต้องร้างการมีปัญหากันซ้ำไปหมดนะครับ เปลี่ยนกี่คนก็ยังทะเลาะกันอยู่นั่นแหละคือไม่ลงตัวสักทีอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นลักษณะของครอบครัวก็สร้างครอบครัวยากความมั่นคงก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างสัมพันธ์กันกับเห็นไหม งานสัมพันธ์กับ คู่ เราจะสัมพันธ์กับครอบครัวเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะดึงมานะครับแต่ถ้าเผื่อคือดีคือยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนะครับสำหรับคนราศีปลายธาตุดังนั้นเนี่ยมีทั้งดีและเสียอยู่ในตัวดังนั้นเนี่ยต้อง balance มันให้ได้นะครับเราต้องไปดูด้วยว่าดาวดวงใดอยู่ในสถิตในราศีเหล่านี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามราศี คลิปซีรีส์อื่นได้นะครับด้วยการงานการเงินความรักโชคลาภอุปสรรคใดๆก็ตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ